วันนี้ทีมงานแมวจรขวัญใจมหาชนประกอบไปด้วยแอมชนิน แล้วก็แอมแล้วก็ชนิน แล้วก็แอมแล้วก็ชนิน มาหาน้องแมวที่บ้านน้าไก่กันนะคะน้าไก่
ไม่นั่งเลยค่ะ
วันนี้มาหาน้อง
มาหาน้อง
ได้ขออนุญาตถ่ายทำค่ะ
ได้เหรอคะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อุ้ย
ไม่หรอก
ลูกน้าไก่
จ้องย่อมไหมคะ
น่ารัก น้องตัวกลมเชียว ไหนแม่เขาคะ
เนี่ยค่ะ
แม่น้องอายาโยกอายาโยกอะเหอะแงวสวัสดีลูกโอ้โหอุ้ยหนูว่าตรงนี้สวยนะเนี่ย
ราคา
ตัวขนมันแผลบเลย
ผลมันเลยค่ะ
ว้ายอ่ะ
ไม่เอาลูก
อันนี้คือหาบ้านเหรอ
โอ้ยโอ้ยอย่ามารับเล็บกับพี่
นี่คือหาบ้านใช่ไหม
หาบ้านอืม
ไม่ปล่อยไม่ดื้อลูก
ทีมงานของเราโดนแมวโจมตีแล้วนะคะ โดนจู่โจมแล้วนะคะ โดนโจมตีแล้วรับเล็บเลยลูก หนูง่วงเหรอลูก
เออไปไปนะจ๊ะเนาะ
ฮะสุดหรอเอชชีแลนหนูง่วงเหรอลูกหืม
อืมไอ้เจ้ากล้วย
โอ้โหเป็นมิตรเนาะไม่แบบไม่ดื้อไม่
เจ้ากล้วยมาตาเหมือนลิงวะเหมือนลิงนะ
ค่ะไม่ไม่ไม่หาเห็ดนี่นอนหลับสบายเลยค่ะก้อน
ไม่จับเลยอะ
เหมือนลิงนะฮะ
แซม
ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะเอามอง
โอ้
งงอะงงอะงงอะมองน้าปะเนี่ย
อือหืออื้อหือ
หล่อลูกหล่อเร็ว
ฮะ ไอ้จ๊ะนี่เหรอเอาเกมาปล่อยนะตายตุตายไงเอาเอเอ็มน่าสงสารแล้ว
อ่า
หล่อ
แน่มาแน่โอ้โห
เขาเลี้ยงไหนแล้วเล็บเขาคมอ่ะ
โอ้ยมันเนี่ยมันเนี่ยแน่แน่แน่มันน่ะให้ก็เลียตะหูน้องสะอาด
อืมสามหน่อไอ้นี่แบบหลับไม่เอาอะไร
ดังนี่เลยเนาะ
หลับไม่เอาใครดำ
ดังซบเลยเนาะ
แล้ว
เลยลูก
ไปนู่นแล้วอ่า
ว้าว
มามาไปเข้าบ้านเลยนะ
เอออยากอยาก
เอ้ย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 โอ้โหโอเคอันนี้น้องตัวผู้นะคะ น้องตัวผู้
ไปไหนมันจะไปไหน
เฉาก๊วย
มันจะหา
โอเค
หาบ้านให้อยู่
เดียวเลย
ฝาแฝดสองตัวนี้มีผู้ชายคนนึงไหนผู้ชายคะ
อันนี้ อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง
อันนี้ผู้ชายจะสีเข้มหน่อยเนาะใช่ไหมผู้ชายจะสีแบบสลิดดำๆแต่ว่าผู้หญิงเขาจะสลิดแล้วก็เป็นแบบ
เออเออ ยังไง เป็นเป็น
สีสีออกน้ำตาลส้มเนาะโอเค
อืม
อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชายนะคะอ่ะส่วนหมอนี่
อืมผู้หญิง อันนี้ผู้ชายเอเอ
โอ้ยเจ้าหัวส้มนี่
อายะอายะนอน
นี่ผู้ชาย โอ้ยลูกวันนี้ผู้ชายนะคะ
เลยชอบเลย
ไม่ดูชอบด้วย
โอ้ย โอ้ยนี่เนี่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 ยน้องเป็นผู้ชายไหนดูหน้าหน่อยลูกแป้วโอ้โหยังหล่อเลย
นี่ชอบเลยไอ้เจ้ากล้วย
หล่อเท่เลยเราหล่อเท่เลย
ใช่
เออกลัวแกเอาลูกเนาะ
อ่ะอันนี้น้อง
ใช่
น้องก็ผู้ชายเหมือนกันน่ารัก
เอาลูก
อันนี้คุณแม่เฮ้ยอันนี้ล่ะ อันนี้ใครคะ
อันนี้น้อง
อ่ะอันอันนี้น้องน้องนี้
น้องอ๋อน้องน้องชายเหรอ่ะ
น้องชาย
เบลเริ่มเลยตัวเบลเริ่มเลยอ่ะ หุ่นแมวผู้ชายมาก
แม่พอแล้วลูกพอแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม
ไปเอ้ยเดินเซ
มาดูอีกโน่นหน่อยนะ
หลับอย่างเดียวเลยดูไม่สนใจเลย แต่รุ่นนี้เลี้ยงง่าย
อ่าได้พอกัน
อะไรลูกแม่แม่มองหน่อยเร็วๆหนูจะได้ไปที่บ้านใหม่ๆลูก
ได้พอกัน เออดำ
ตุ้งดง.